จ้ะทุกคน พามาเดินออกกำลังกายจ้ะ ที่ park ใกล้ๆบ้านนี่จ้ะ บ้านก็จะอยู่ด้านหลังนู้นเนี่ยจ้ะ เดินมาแป๊บๆก็มาถึงแล้ว ทางหน้านี่ก็เป็นสนามเทนนิส เห็นเขาได้ยินเสียงเขาตีเทนนิสกันไหมโป๊ะปะโป๊ะปะ สนามเทนนิสสนามแบดอะไรนี่จ้ะ ก็ช่วงนี้ต้องพยายามออกกำลังกายหน่อยจ้ะทุกคน เพราะว่าไปตรวจเลือดมานะจ๊ะ มันมีค่าน้ำตาลในเลือดสูง กลูโคสในน้ำตาลน่ะสูงมาก สูงจนแบบต้องนัดเจอหมออีกประมาณ 3 อาทิตย์นะจ๊ะ แต่ก็ก่อนจะไปเจอหมอ 3 อาทิตย์นะจ๊ะ ก็พยายามจะออกกำลังกายให้มันช่วยให้มันลดมาหน่อยจ้ะทุกคน แล้วก็พยายามจะไม่กินข้าว เพราะปกติเราจะกินข้าวเยอะ ก็จะเปลี่ยนจากข้าวมะลิที่กินประจำเป็นข้าวกล้องแล้วจ้ะทุกคนเพื่อสุขภาพ เพราะว่ามันเข้าขั้นวิกฤตแล้ว แล้วก็จะพยายามออกกำลังกายอย่างนี้เลยจ้ะทุกคนจ้ะก็จะออกแบบหักโหมไม่ได้หรอกจ้ะทุกคน จะออกกำลังกายก็จะออกแบบหักโหมไม่ได้แล้วทุกคนต้องค่อยๆออกแบบเบาๆ soft ๆเดินเอานี่เลยจ้ะ เหนื่อยเยอะไม่ได้เดี๋ยวจะช็อกไปอีก <laughs> ดูแล ต้องพยายามแบบอ่อนๆนุ่มๆไว้ก่อนไปเรื่อยๆเอาเนาะ บ้านฝั่งนู้นน่าอยู่นะทุกคนเลยขับรถผ่านจะบ้านหลังประมาณหลังงามๆนะจ๊ะซุ้มแถวนี้มันจะเป็นโซนนะจ๊ะเขาจะสร้างแบบโซนนี้ก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่ๆหน่อยถ้ามาทางนี้ทางที่บ้านน่ะ ก็จะเป็นพวกโซนหลังเล็กๆหน่อยเขาจะเป็นโซนของเขาแหละ เออ มีร่มไม้งี้ค่อยดีหน่อยสดชื่น ตรงฝั่งนู้นมันโล่งมันจะร้อนนะ คือทุกคนรู้ไหมอากาศช่วง1 ทุ่มอะไรเงี้ยก็ยังร้อนอยู่นะที่เนี่ย เมื่อวานพูดคลิปแต่ทุกคนเมื่อวานโพสต์คลิปไป บอกว่าไม่รู้จะทำคลิปอะไร ก็มีคนบอกอะไรก็ถ่ายมาเถอะดูได้หมดแหละนี่ก็จะถ่ายอย่างนี้เลยจ้ะให้ดูเป็นยังไง บรรยากาศแถวแถวบ้านเลยจ้ะเนี่ยใกล้ๆบ้านเลย เดินออกมา2 นาทีก็ถึงนี่จ้ะสวน park ไปออกกำลังกาย ตรงนู้นก็จะเป็นโรงเรียนเด็กอันเล็ก จ้ะบ้านในนู้นก็จะมีแต่หลังสวยๆเขามี park ให้เดินก็เดินตาม park ดีกว่าเนาะจ้ะตรงนี้ก็เคยมาตีเทนนิสกับลูกสาว เดินอ้อมพาร์ควันละรอบก็ โอ้ ช่วยได้เยอะนะทุกคน จะว่าไป จากที่เดินนี่ก็บริเวณนี่จะรอบๆ พาร์ค ก็น่าเดินอยู่นะทุกคน เห็นไหม เขาก็มีทางให้คนเดินเป็นสัดเป็นส่วน ทางให้รถวิ่งอะไรประมาณนั้นแหละ นี่ก็เป็นโรงเรียนเด็กเล็ก โรงเรียนที่นี่ส่วนมากเขาจะทำชั้นเดียวทุกคน เขาจะไม่ทำแบบหลายชั้นนะ ส่วนมากจะเป็นชั้นเดียวแบบนี้แหละ แต่จริงๆ เวลาเข้าไปจะเป็นสองชั้น จะมีชั้นใต้ดินอีกชั้นหนึ่ง คนสาเหตุที่น้ำตาลมันขึ้นเยอะ เขาบอกอาจจะมาจากการที่เรากินยาต้านฮอร์โมนด้วยจ้ะ เพราะว่าไปเช็คดูยาต้านฮอร์โมนก็มีผลกระตุ้นให้น้ำตาลในเลือดสูงเหมือนกัน ทั้งน้ำตาลและคอเลสเตอรอลเลยจ้ะทุกคน กินยาต้านฮอร์โมนก็มีผลกระทบ ก็ต้องดูแลตัวเองให้มากกว่านี้จ้ะ งั้นโรคอื่นก็จะมาเบียดเบียน รักษาโรคมะเร็งด้วยแล้วโรคอื่นก็จะมาเบียดเบียนด้วย ช่วงนี้ก็จะนี่จ้ะ ใช้ชีวิตลำบากหน่อย มาอยู่เนี่ยออกกำลังกายน้อยมากทุกคน แล้วก็เหงื่อก็ไม่ค่อยออก น้ำหนักมันก็เพิ่มขึ้นมาจากที่ว่าสมัยอยู่เมืองไทยอะ ประมาณ 12 พาวด์นี่แหละจ้ะ ประมาณ 6 กิโล น้ำหนักขึ้นมาประมาณ 6 กิโล แต่ 5-6 กิโลนี่แหละ แล้วก็ไม่เคยเอาออกอีกเลยจ้ะ มันขึ้นมาตั้งแต่มาอยู่ได้ 2-3 ปี แล้วก็ไม่เคยลดได้ ยุบๆ ไปหน่อย แล้วก็ไม่ใส่ใจเต็มที่ มันก็กลับขึ้นมาใหม่อะไรประมาณนั้น ลดไปทีละพาว 2 พาว 3 พาว เต็มที่แล้ว ความที่เราไม่ได้แบบใส่ใจสุขภาพเพียงพอ มันก็เป็นอย่างนี้เลยทุกคน ทุกวันนี้เข้าขั้นวิกฤตจ้ะ น้ำตาลในเลือด ช่วงนี้ไปทางไหนก็มีแต่ทำทางซะเยอะจ้ะ หน้านี้เขาก็เน้นทำทางนี่แหละทุกปี ปีที่แล้วทำฝั่งนี้ ปีนี้ทำฝั่งนู้น อันนี้ทางไปส่งของทุกคน ถ้าเวลาไปส่งของก็จะขับมาจากทางนี้เลยจ้ะ นี่ แล้วก็เลี้ยวไปนู่น ไปรษณีย์อยู่ทางนู่น เอ้ย ปูนไม่เสมอ สะดุดกัน ดอกไม้ดอกไร่แถวนี้งาม บ้านแถวนี้มีแต่หลังใหญ่ๆทุกคน สวยๆนะ ราคา 6-7 แสน 500,000 ประมาณนั้นแหละ 500,000 ดอลลาร์นะทุกคน บ้านแถวนี้ 500,000 600,000 ดอลลาร์ จ้ะ มาถึงบ้านแล้ว วันนี้พาเข้าข้างบ้านนะจ๊ะ ไม่เข้าหน้าบ้าน ข้างๆบ้าน เฮียบ๊อบอยู่บ้าน ตำแหน่งเดิม